สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูแอนนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ วันนี้ครูแอนจะมาสอนเด็กๆ เรื่องการคมนาคม แต่ก่อนที่เด็กๆไปเรียนเรื่องการคมนาคม เด็กๆไปฟังเพลงการคมนาคมกันก่อนเลยนะคะ ไปค่ะ
การเดินทางไปที่ต่างๆ ต้องใช้ยานพาหนะพาไป ทางบก รถยนต์รถไฟลอยฟ้ารถไฟใต้ดิน ทางน้ำเราใช้เรือพาไป เรือล่องเร็วไวในแม่น้ำลำคลอง ทางอากาศเราไปเครื่องบิน รวดเร็วทันใจและปลอดภัย ทุกเส้นทางคือการคมนาคม
เมื่อเด็กๆฟังเพลงการคมนาคมเสร็จแล้ว เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ต่อไป เราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับการคมนาคม
การคมนาคมช่วยให้เราเดินทางไปที่ต่างๆได้สะดวกและรวดเร็ว ซึ่งยานพาหนะที่ใช้ในการคมนาคมแต่ละประเภทมีลักษณะและวิธีการในการเดินทางแตกต่างกัน ตามความเหมาะสมกับสภาพแวดล้อม เช่น ถนน แม่น้ำ ทะเล สำหรับในเมืองใหญ่ๆ จะมีการขนส่งและวิธีการเดินทางที่หลากหลาย เด็กๆ ไปเรียนรู้กันเลยค่ะ การคมนาคมทางบก คือการเดินทางโดยรถยนต์ รถจักรยาน รถจักรยานยนต์ รถไฟ การคมนาคมทางน้ำได้แก่ เรือ แพ การคมนาคมทางอากาศ คือการเดินทางโดยเครื่องบิน จรวด บอลลูน
อ่าให้เด็กๆหยิบหนังสือเรียนวิทยาศาสตร์ขึ้นมานะคะ แล้วเปิดหนังสือเรียนหน้า สิบสี่ วันนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัดหน้า สิบสี่ กันนะคะเด็กๆ โจทย์จะบอกว่า ให้เด็กๆสังเกตการเคลื่อนที่ ของภาพที่กำหนดแล้ววงกลมภาพนะคะ ว่าภาพไหนเคลื่อนที่ได้เร็วที่สุด เด็กๆมาดูนะคะ ภาพที่หนึ่งบอลลูน เด็กๆดูสิคะบอลลูนเป็นการคมนาคมทางอะไรคะ ใช่ค่ะทางอากาศ การเคลื่อนที่ภาพที่เคลื่อนที่ได้เร็วที่สุดคือมีน้ำหนักเบา จะเคลื่อนที่ได้เร็วที่สุดให้เด็กๆสังเกตภาพลูกแมวที่นั่งอยู่บนบอลลูนนะคะ ถ้า บอลลูนลูกไหน มีลูกแมวจำนวนน้อยสุดก็จะเคลื่อนที่เร็วที่สุดนะคะให้เด็กๆวงกลมภาพการเคลื่อนที่ที่เร็วที่สุดนะคะ อ่านักเรียนทำเสร็จแล้วใช่ไหมคะต่อไปเป็นดูข้อสองนะคะ ข้อสองเป็นเรือโดยสารเรือโดยสารเป็นการเคลื่อนที่ทางน้ำเด็กๆดูสิคะมีเด็กๆที่นั่งอยู่ในเรือ ถ้าเด็กๆเรือลำไหน มีเด็กที่นั่งอยู่น้อยที่สุดแล้วเคลื่อนที่อยู่ด้านหน้า ก็จะเคลื่อนที่ได้เร็วที่สุดให้เด็กๆวงกลมภาพที่เคลื่อนที่ที่เร็วที่สุดนะคะ อ่าเสร็จแล้วใช่ไหมคะเด็กๆต่อไปไปดูข้อสามนะคะเด็กๆข้อสามคือ รถบรรทุก รถบรรทุกเป็นการคมนาคมทางบก ให้เด็กๆดูนะคะการเคลื่อนที่ของรถบรรทุก ว่ารถบรรทุกคันไหนบรรทุกสิ่งของได้น้อยที่สุดจะเคลื่อนที่ได้เร็วที่สุดให้เด็กๆวงกลมนะคะ รถที่เคลื่อนที่เร็วที่สุดคือจะวิ่งอยู่ด้านหน้านะคะเด็กๆดูสิคะวงกลมเลยค่ะ เมื่อเด็กๆทำแบบฝึกหัดกันแล้ว ก็ส่งมาให้คุณครูตรวจดูบ้างนะคะแล้วต่อไปเราพบกับครูแอนใหม่ในอาทิตย์หน้า กับชั่วโมงวิทยาศาสตร์นะคะอาทิตย์นี้บ๊ายบาย